สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ครับ วันนี้มาเจออะไรระทึกนะครับ
โอ้เจออะไรระทึกนะคะ อยู่ที่บ้าน
โอ้คนเต็มเลยนะครับคนเต็มเลยนะครับ
พลายแก้วพลายสักใบนะคะ อ๋อครับดู
มีอะไรครับมีอะไรครับเร็ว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 
ช้างหลุดหรือเปล่านะคะ
ช้างลุก
<laughs> โอ้ให้ฮาจีบอยต้วง
ไร
โอ้อะไรอะ
งูครับงู
งูแต่ไม่กล้าไปเด้อ
งูใหญ่งูใหญ่
โอ้ใหญ่ครับ เอาเจ้าเข้าไปเจ้า โอ้ตากล้องไม่กล้าเข้าค่ะกลัว
ไอ้กับหามนะ
เออ
เดี๋ยวเราดูอยู่ไกลๆก็ได้ครับ
เออกล้องขอดูอยู่ไกลๆนะคะเพราะว่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วันนี้สีจันทร์คนสวยมานะครับวันนี้
อ๋อกล้าจับ
จะเป็นคนจับนะครับ
กล้าจับงูรู้ เอามองกินไม่เบียดก็เจ้า
นี่จับแล้วกำลังจับกำลังจับ
เอานั่นแหละไปดูเอา โอ้โห
โอ้ ยาวเลยครับยาวเลยครับ
เออ เขาเขาไม่กลัวเขาไม่กล้าเขากลัว
นี่ครับมาแล้วครับ
อ่า
มาแล้วครับโอ้
กระเทน กระตือเดียว
นี่ครับนี่ครับ โอ้
สองเมตรนะครับ
ยาวมากครับ
สองเมตร
อ่านี่ครับจับได้แล้วครับจับได้แล้ว โอ้
เลือดนิดหน่อยมีบาดแผล
โหเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอ้นึกว่าอะไรนะครับนึกว่าช้างหลุดอะไรหลุดนะครับ พากันวิ่งเต็มป่านะครับโอ้ โอ้ งูครับงูเหลือม งูเหลือมครับงูเหลือม โอ้
เดี๋ยวเก้าเก้าเก้ากันนะครับ
ก็เอาเราคลายคลิป
ฮะเอาใส่เลยครับพี่เอ็มใส่เลยโอ้สงสัยเขาจะหิวแล้วครับ
สู้ครับ
เอออาปากกว้างเลยครับ
ลุงลองจับหน่อยลุง
โอ้ยผมไม่จับแล้ว
ไหนลองจับดูสัม้ผัสดูบ้างครับ
โอ นี่ครับ โอ้ อ๋อไม่ใช่ธรรมดานะครับยาวพอสมควรนะครับ
สองเมตรครับสองเมตร
เดี๋ยวให้ความสิทธิ์ความสิทธิ์ชมนะครับความสิทธิ์มาแล้วครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ตัวบักเอฟเลยครับ
ปาการเลี้ยงงูผมว่า
โอ้ ต่อไปครับใน
สามโลครับ
ฮะ
สามโล
อ่านี่ก็ พีเอ็มนะครับ
จะเอาไปไหนนั่น
เบอร์โต
จะเอาไปไหน
ผมจะเอาให้คุณเลยครับ
โบ
โอ้
ซื้อยัง
เอาเลยเอาเลย
นี่ครับ จะพีเอ็มจะไปปล่อยนะครับ
เอาไปให้คุณ
นะ
จะไปปล่อย
เอ็มคือตำไม่ลือได้ ตำไม่ลือได้
เดี๋ยวครับ
รอบกันเลย
วันสิทธิ์กลัวนะวิ่งหนีครับ
เอ็ม
โอ้
ตำไม่ลือได้
ไปแล้วครับไปแล้ว เตรียมมาไปแล้วนะครับโอ้
เอาจะ
สมัครตุ๊กแกเนี่ย
ให้ถุงงูเซไปเลยครับ
โอ้ โอ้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 
โอ้โอ้นั่นนั่น
ดูครับช้าง
ช้างช้าง
ในซุ้มของอ่าพลายแก้วสักใบกลัวนะครับตกใจอะไรหรือเปล่านะครับ
ได้กลิ่นนี่
อืม
ได้กลิ่นงู
โอ้ได้กลิ่นงูนะครับโอ้ โอ้
เอาละครับวุ่นวายทั้งซุ้มเลย
โอ้
ว่ากลัวบนหน้าทำไม
ดูครับ
สงสัยมันจะเข้าข้อไก่อะ
นี่มองยังไม่ปลงไงนี่เดี๋ยวให้พ่อมองไม่ปลงไง
โอ้เดี๋ยวเขาจะพาไปดูไอ้ รอยนะครับและก็หลักฐานนะครับ
รู้ครับ
โอ้มีรูมีรูด้วยครับมีรูด้วย ไปดูใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆว่างูมาจากไหนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบนะครับ
ผมปีนี้ผมเจอมา หกตัวแล้วครับ
หกตัวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ
นี่นี่รู
้ ไม่ใช่คุณเลี้ยงไว้หรือเปล่าครับ
นี่นี่นี่รูนี่นี่
เอาไหนครับ
นี่นี่รูนี่
โอ
นี่รู
้
รูนี่เลย เพราะว่าตอนแรกมันอยู่อย่างนี้นี่มันหมอบอย่างนี้นี่มันอยู่อย่างนี้
โอ้
นี่
เห็นแต่หัวมันเลยนะ
อยู่อย่างนี้ <laughs> ขายังสั่นเลย
สันสู้หรือสันหนีครับ
โอ้ยทั้งสู้ทั้งหนีเลยครับ
โอ้
มันหมอบอยู่อย่างนี้นี่
เอาเมื่อกี้มันกินไก่หรือเปล่าครับ
มันรัดแล้วครับ
รัดไก่แล้ว
แต่ไก่ยังไม่ตายครับ
โอ้ถือว่าบุญของไก่นะครับ
บุญของ
<laughs> ที่ยังไม่ตายนะครับ
ผมเห็น เห็นไก่ร้องจากวิ่งมาเลย
อ๋อ
วิ่งมาก็เห็นเลย
ก็รู้แน่นอนว่าเป็นงู
รู้แน่นอนครับเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าปีนี้กินหลายตัวแล้ว
ย เอา <laughs> ปล่อยไปหลายตัวแล้วนะครับ
ได้กินไก่หลายตัว
โอ้
ปล่อย
ไม่ได้ไม่ได้กินงูนะกินไก่หลายตัว
เพราะว่าคือบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
อุดมสมบูรณ์เรามีมีทุกอย่างเลยครับ
มี มีทุกอย่างไก่ก็มีกินเนาะ
ครับ
ไก่ก็มีไก่ระยองด้วยนะครับไก่ระยองไก่ชนนะครับ อืมมีหลายอย่าง โอ้ดูคนมาเต็มเลยนะครับว่านึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ช้างก็กลัวเหมือนกันนะครับช้างก็กลัวเหมือนกัน
ที่เทะ ฮะ ช้างก็กลัวพอช้างนะครับคนก็มาพอคนนะครับเพราะว่าอีนึกว่าอะไรนะนึกว่าช้างหลุดอะไรหลุดนะครับ ก็ เนี่ยครับไม่รู้เขาตกใจอะไรนะครับ
มาดูกันเลย
มาดูกันครับว่า งูงูตัวเดียวที่ทำให้คน อ่าทั้งหมู่บ้านตกใจได้นะครับ ทั้งงูทั้งช้างนะครับ โอ้ เนี่ยครับคนเยอะมากนะครับมามาดูมาดูงูนะครับนี่
โอ้มาดูงูได้ตังค์ครับ
โอ้ ถือว่าควานสิทธิ์เป็นคนที่ดวงดีนะครับเจองูได้ตังค์นะครับ
โอ้เพราะ โอ้มึงไอ้จะบอกหัวหน้าวีไอ้ตัวลงไปนี่เด้อ
เราเรื่องปัดดู
นี่ครับเก็บไอ้จับใส่ถุงแล้วนะครับ
อำลังซอกคิวเรืออำลังตะกองซอกคิว
นี่ นี่คือ งูนะครับอยู่ในถุงเนี่ยครับ
เราจะเอาไปปล่อยนะคะ
จะเอาไปปล่อยนะครับ
ท
กระสัน
ทะเบียนรถ
โอ้ทะเบียนรถด้วยนะครับ
ไม่ได้ใบหวยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววาง
เผื่อใครมีดวงนะครับเผื่อมีดวงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางบนรถเลยไหมครับจะได้ดู
เอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ไอ้สีจันทร์คนสวยนะครับ อ่าเผื่อให้โชคนะครับเผื่อ
ดูโชคครับดูโชค
เผื่องวดหน้านะครับ
โชโชโชใหญ่ทำไม เอ๊ะ
โชคใหญ่เลย
นี่เผื่อมีโชคนะครับ
เอางูห้าเมตรครับ
โชโชใหญ่ทำไม
หนักห้าโลครับงูหนักห้าโลครับ
หนักกิโลครับพี่เอ็ม
ห้าโลครับ
ห้าโล
สี่โลกว่าๆครับ
ชั่งดูหรือยังครับ
ไม่ได้ชั่งครับน้ำหนักมือครับ
โอ้ชั่งน้ำหนักมือนะครับ
สี่โลหกใช่ไหม
โอ้กระหาย
สี่โลกว่าๆครับ
สี่โลกว่าๆนะครับ
สี่โลหกสี่โลเจ็ด
ครับ
กว่าแค่ไหนครับ
ประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยว
ประมาณ
สี่หกสี่เจ็ดนั่นแหละ
ถ้าอยากไปรู้ต้องออกไปช้างดู
ไม่สี่โลหกสี่โลเจ็ด
ถ้าอยากรู้ต้องออกไปช้างดู
นี่ไง
สี่หก
สี่หกสี่เจ็ด
ไม่สี่หกเจ็ด
ไม่น้ำหนักมันสี่หกสี่เจ็ดเนาะ
อ๋อสี่หกสี่เจ็ด
อ๋อประมาณนั้นนะครับน้ำหนักงูนะครับ
อ๋อก็แล้วแต่
อืม
ถ้าใครชอบเล่นหวยก็ ดูนะครับ ถ้าถูกก็จะลืม
อย่าลืมใครครับจานเอ็มใช่ไหมครับ
อะไรครับ ฟังอะไรครับถ้า
จังสีจันทร์คนสวยนะครับ
ถ้าถูกหวยถ้าถูกหวยก็อย่าลืมฟัง
มวดมวดเมื่อกี้น่ะออกคันนั้นน่ะคันมอเตอร์ไซค์น่ะ
แซมสันชมพระ พายแซมสันขอนเมืองครับ
โอ้ครับ
แล้วก็ช่องพระกลัวจังพาย
ไปแก้วสักใบครับ
แก้วสักใบ
เอาเอางูไปปล่อยหน่อยคันนั้นน่ะ
แล้ว พายสีทับไทยแฟมิลี่ครับสีทับไทยแฟมิลี่ครับ
เจ๊เอางูไปปล่อยนะ
นี่ดิ
งูร้านในถุงนี่
เป็น เอาช่องอะไรครับ
ยองยองอะไรอะไรบอกให้หน่อย
อ่า ช่องช่องช่องพานมเสก
โอ้นี่นะครับความสนุกสนานนะครับความสามัคคีของชาวช้างนะครับนึกว่าจะมีเรื่องใหญ่นะครับแต่ไม่ใช่ครับ แค่งูนะครับแค่งู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไงก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ อ่าไก่ก็รอดนะครับงูก็รอดนะครับเพราะว่าจะไปปล่อยนะครับ อ่าขับเอารถไปปล่อยเลยไป
เออไปมาใหม่
นี่ครับตอนนี้อยู่ที่บ้านของ อ่า กวยอาเจียงพลายแก้วสักใบแล้วก็อยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับวันนี้นะครับใน ช่วง สายๆนะครับ อาจะไปไหนครับโอ้ไปแล้วครับตอนนี้ อ่าฟูจิกับ ควานสมัยจะไปปล่อยแล้วนะครับ จะปล่อยที่ไหนครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาไปปล่อยที่บ้านควานศิลป์หรือเปล่าครับ เอาไปไว้บ้านหนุ่ม surin ก็ได้ครับ นี่ไว้บ้านหนุ่ม surin นะครับนี่ควานสิทธิ์บอกว่าเอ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 าเขาว่า
ก็จะเอาไปปล่อ้ย
โอ
คืนสู่ธรรมชาติครับผม
อ่าโอเคครับยังไงก็ให้โชคดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
อ่าปล่อยงูก็ให้โชคดีครับ
ก็ ให้มันหมานทุกคนครับอยู่นี่
เฮ้ย เขาปล่อยงูหน่อย
อะไรครับ
ตามมาดูจบคลิปหน่อยเขาปล่อยงู จบคลิปจบคลิปตามมาดูเลยปล่อยงู
โอ้ เดี๋ยวเขาไปปล่อยแล้วครับไม่เป็นไรแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องตามติดขนาดนั้นนะครับ อืมจารย์เอ็มบอกว่าไปดูตอนที่เขาปล่อยงูด้วยนะครับ <laughs> โอ้ จารย์เอ็มของเราเนี่ยไปทุกช่องเลยใช่ไหมครับ
ไม่วันนี้มานี่ครับ
เอา ขาเป็นไรครับ
ฮะ
ขาเป็นไรครับขา
ขากินแล้วตกช้างครับคอดาดครับ
โอ้ โอ้โทษดาดโทษดาด โทษดาด
กันแล้ว
อ้าวแล้วพระที่ห้อยให้ไปไม่ได้ห้อยเหรอ
ไปไหนไปไหน
อ้าวห้อยให้ไปทำไมไม่
นี่ครับนี่เป็นบ้านของพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับนี่คือครอบครัวช้างของ อ่า ซุ้ม ของพ่อใหญ่ศรีทับไทยครับนี่ครับ ครอบครัวของเขานะครับ ก็จะได้อยู่ในร่มทุกเชือกนะครับนี่ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับอ่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ